ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ชุดโมเขี้ยวแยกของชุดความร้อน ห้าสามสามห้านะครับ อันดับแรกนะครับถอดน็อตสองตัวนี้ออกนะฮะ มีน็อตซ้ายขวานะครับ นะครับสองสองตัว ออกนะครับ ถอดออกแล้ว ก็ปลดล็อก ตัวล็อก นี่ฮะสองตัวออก ครับเสร็จแล้วเราก็เอาชุดเขี้ยวแยก ของอันเดิมออกนะครับ เพื่อที่จะใส่ ชุดโมตัวนี้นะฮะ โอเคครับเสร็จเอาเขี้ยวแยก ของเดิมออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาลูกล้อตัวนี้ออกอีกนะครับเพื่อที่จะเอาชุดโม ของเราใส่แทนนะครับลูกล้อจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด งัดออกให้หมดเลยนะครับ วิธีงัดก็ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดออกเลยฮะ โอเค ออกเสร็จแล้วนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น ชุดโมเขี้ยวแยกนะครับอันนี้จะเป็นบูทล็อกนะครับ อันนี้เป็นบูทเขี้ยวแยกครับ อันนี้จะเป็นสปริงล็อกนะครับเราก็เตรียมไว้ครับ เราจะมีแกนเหล็กอยู่สองแท่งนะครับสองอันนี่นะฮะ สังเกตนะครับ <coughs> ด้านนี้จะใส่บูทล็อก สามตำแหน่งนะครับคือหนึ่ง สองสามนี่นะฮะ มันจะเป็นมันจะเป็นมันมันจะเป็นอันยาวนะครับ อันยาวอยู่ฝั่งนี้ฮะ เห็นไหมเหล็กมันจะ ครับมันจะสั้นยาวครับส่วน ส่วนอันสั้นก็จะไว้ฝั่งนี้ฮะ ครับ วิธีใส่ก็เอาบูทใส่ก่อนนะครับ บูทใส่ครับแล้วก็ เอาตัวเขี้ยวแยกใส่ นะครับ เสร็จแล้วก็บูทใส่ตัว นะฮะ แล้วก็เขี้ยวแยก หนึ่งอัน แล้วก็บูทอีกหนึ่งตัว นะครับมันจะอยู่จะเป็นแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วให้วางให้วางตำแหน่งนี้นะฮะ ตัวนี้ครับให้วางตำแหน่งนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ให้วางตำแหน่งนี้นะฮะ ครับเสร็จแล้วให้เราใส่เขี้ยวแยก แบบนี้นะครับแล้วก็จัดวางบูทให้ตรงตำแหน่งนี้นะครับหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดลงเลยนะฮะ กดลงเลยครับ ครับพอกดลงเสร็จเราก็ จัดเรียงเขี้ยวแยกให้อยู่ตรงตรงตำแหน่งนะครับ แบบนี้นะฮะมันก็จะจะไม่หลุดไปไหนนะครับแบบแบบนี้ครับ ครับส่วน อันที่สองนะครับ ให้เราใส่เขี้ยวแยกไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่บูทนะครับ ใส่เขี้ยวแยกตามนะครับ แล้วก็ใส่บูทครับ เราก็จัดวางให้ตรงตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ครับพอจัดวางตรงตำแหน่งเรียบร้อยครับเราก็กดลงครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่สปริงนะครับ ครับวิธีการใส่สปริงนะฮะ ให้เราด้านยาวนี่นะครับ เอาไว้ข้างบนนะครับเกาะกับเหล็กอย่างนี้นะฮะ เอาด้านยาวเกาะกับเหล็กนะครับ เสร็จอย่างนี้ฮะเกาะกับเหล็กแล้วก็ปล่อยด้านสั้นนี้ลงมานะครับ แล้วใช้ไขควงแบนนี่นะครับ เกี่ยวตรงตะขอครับเพื่อที่จะให้มาคล้องตรงนี้นะฮะ เกี่ยวแบบนี้ครับเกี่ยวแล้วก็มือกด แบบนี้นะครับ ตำแหน่งเหล็กสั้นนี้จะใช้จะใช้สปริงประมาณสองตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับเอายาวไว้ข้างบนนะฮะ ปล่อยลงมานี่นะครับ ไขควงแบนกดลงไป ใช้ช่วยใช้มือช่วยกดตามนิดนึงฮะ แบบนี้นะครับ โอเคครับ <coughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการใส่เขี้ยวแยกครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบคืนเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วิธี การใส่ชุดโมเขี้ยวแยกครับผม ขอบคุณมากครับ